มาอย่างนี้เลย
ก็ วันนี้
ผม
ก็แค่มาที่ว่า
เกิดเรื่องอะไรวะ
วันที่15 15อะไรนะ
มาคำสิบ ฮะ
15อะไรนะ15 11 59เราก็จะไปแข่งคอม เอ้ยแข่งสร้างเกม
นี่ทำไม ชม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 
วันนี้เราก็จะได้มาซ้อมทำเกมกัน ไหนดูหน่อยสิ
กดผิดกรรม ชื่อ W เฉยเลย
นะ ก็ ไม่มีอะไรมาก
แค่อยากจะบอกว่าไปเกิดใหม่ไป
อยู่ที่บ้านเพื่อน
นี่มันเป็นบ้านใครรู้ไหม
บ้านใคร
ไม่รู้
ไม่รู้ ดูแผนดีกว่า
โอ้ยกดผิดอีกแล้ว เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
เฮ้ย
นี่คืออะไร
นี่คืออะไรไม่รู้ มีแผนอะไรบ้างเนี่ย
เยอะเยอะ
นี่อะไร เดี๋ยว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 
กันตัดไม่พาไปเที่ยว
BAIMAI ROV เยี่ยวไม่ใช่ BAIMAI ROV เที่ยว
ขอเสนอตอน
นี่คือ VLOG BAIMAI ROV เข้าใจ
ชีวิตของใบไม้ คุณโอ๊ตอย่าโดทอง
จากที่ทำเก
ต่อไป
มซ้อมงานนะฮะ อยู่ดีๆก็มาคลายเครียดการเล่นไมน์คราฟ
เบสวอลเอาซะแบบตาลาย
ตายเดี๋ยวมาเล่นต่อนะ
ได้เฮ้ยเพชร
นี่วัน
เอ้าโอ๊ตเป็นไรอ่ะ